ตอนนี้เรียกว่าใกล้ใครก็โดนโยงโดนจับผิดไปซะหมดสำหรับนักร้องรุ่นใหญ่อย่างเจเจตรินกำลังถูกจับตามองเรื่องชีวิตคู่กับภรรยา ปิ่นเกตมณีว่าตอนนี้ขาเตียงยังแข็งแรงดีอยู่หรือไม่ หลังจากถูกโยงข่าวมาว่าอาจจะเป็นนักร้องยุค เก้าสิบ เอส ที่ได้จับปากกาเซ็นใบหย่า แถมฝ่ายชายยังเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ด้วย โดยล่าสุดไฮโซสาวนามสกุลดังไมค์แพรวปรียาชุมสายณอยุธยาสาวอีกหนึ่งคนที่ถูกจับโยงข่าว หลังจากมีโซเชียลขุดแชร์ภาพและคลิปภาพของเธอที่ไปเล่นเซิร์ฟ และมีเจเจตรินมาเป็นโค้ชสอน โดยไฮโซสาวได้ชี้แจงอย่างชัดเจนถึงความสัมพันธ์ว่า เห็นคนตีความกันไปต่างๆ นานาตอนแรกไม่คิดว่าจะต้องออกมาชี้แจงอะไร เพราะกลัวคนจะคิดว่ามาเอากระแส มายระวังมากๆ แต่เหมือนใน ติ๊กต็อก ทั้งโพสต์ทั้งคอมเมนต์จะไปกันใหญ่มากกว่าเดิม เลยคิดว่าควรชี้แจงในส่วนของตัวเอง ว่ามายมีสามีมีลูกที่น่ารักมากๆ รู้จักกับพี่เจไม่ได้เป็นอะไรนอกจากพี่ชายที่น่ารักคนหนึ่งค่ะ ปลิดก่อนแชร์ข่าวอะไรที่ผิดๆอยากให้ทุกคน นึกถึงความรู้สึกของครอบครัวและลูกๆของมายค่ะ เพราะมายรักเขาที่สุด และในคลิปดังกล่าวที่ไฮโซมายได้โพสต์ลงนั้นก็มีข้อความเขียนไว้ด้วยว่า เข้าใจผิดไปกันใหญ่ หวังว่าไม่คาใจ กันแล้วนะคะ ทุกคน เธอรู้จักกับพี่เจจากกลุ่มเพื่อน เลยเชิญมาร้องเพลงในงานวันเกิด ไม่ได้เป็นอะไรนอกจากพี่ชายที่น่ารักคนหนึ่ง ส่วนภาพและคลิปที่เล่นเซิร์ฟนั้น บางคนอาจยังไม่รู้ว่าพี่เจเขาเปิดบริการสอนคิดเป็นชั่วโมง ซึ่งเธอก็เป็นหนึ่งในลูกค้าที่ไปเรียนนั่นเอง